สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาปองตู้ชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นตู้กิจกรรมแรกของเซิร์ฟ Global เลยนะครับผม ใช่ไหมมันใช่กิจกรรมแรกไหมอะใช่แหละนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีเป็นรางวัล login ด้วยนะครับผม ก็มีทั้งหมด หก วันด้วยกันนะสำหรับวันแรกเนี่ยก็จะได้เป็นเหรียญนะครับ ห้า เหรียญเลยเอาไปสุ่มตู้ชุดว่ายน้ำนั่นเอง จากนั้นวันที่สองเราจะได้นิวเคลียส เอ้ยไม่ใช่นิวเคลียสดิ คริสตัลสีดำนะครับ หนึ่งร้อย นั่นเอง จนถึงวันที่ห้าเลยนะ แล้วพอมาวันที่หกเนี่ยเราจะถึงจะได้นิวเคลียสสีแดงนะครับ ก็เอาไปเปิดตู้ limited กันได้นะ นี่ และสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับ นี่เลย ตู้กาชาปองชุดว่ายน้ำนะครับผม แบบนี่รางวัลก็จะอยู่ด้านซ้ายที่เลื่อนๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นชุดว่ายน้ำนะ accessory อย่างหูนะครับ ที่คาดหู แล้วก็มีอวตารนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ กรอบรูปนะครับผม ช่องแชทนะ จากนั้นก็เป็นรางวัลธรรมดาแหละครับ ทั่วไปไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นพวกนิวเคลียสเศษชิ้นส่วนอะไรเงี้ยนะ ซึ่งคนที่จะมาเปิดตู้นี้ก็ต้องหาชุดว่ายน้ำอยู่แล้วใช่ไหม หาไอ้แถบด้านบนน่ะนะครับ ช่องแรกเนี่ย คงไม่มีใครมาหาช่องสองนะ เพราะว่ามันมันไม่คุ้มนะครับ ถ้าจะมาหานิวเคลียสในตู้นี้ เอาคริสตัลดำไปสุ่มเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ซึ่งผมก็ได้เปิดไปแล้วนะ ไอเหรียญฟรีที่เขาแจกมาห้าเหรียญน่ะ นี่เลยประวัติการเปิดนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าค่อนข้างเกลือเลยนะ ได้ทองมาอันเดียวเองอะแถมทองก็เป็นเศษแขนด้วย โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะ แล้วก็ก่อนจะไปสุ่มนะครับ คือผมอัดคลิปนี้ไว้เนี่ย คือวันที่ยี่สิบเก้านะ แต่กว่าจะได้ลงนี่ตู้น่าจะไปแล้วนะครับ เนี่ยตู้มันไปวันที่สามสิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ใครที่ไม่ทันกิจกรรมนี้ก็คงต้องรอกิจกรรมหน้านะ คาดว่าน่าจะมีคอสตูมมาให้เราได้เสียตังค์สุ่มกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โอเค มา นั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ คือผมขออนุญาตสุ่มทีละลูกนะ เพราะว่าไม่ได้อยากลุ้นหรืออะไรนะครับ คืออยากประหยัดไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้คริสตัลดำให้มากที่สุดนะครับ อ่ะ แต่ก่อนไปสุ่ม เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันสักหน่อยนะครับ นี่เลย มาเช็คดวงกับตู้นิวเคลียสสีม่วงกับสีทองกันสักหน่อยนะ ไปสิบลูก คือถ้าออกทองตั้งแต่อันนี้ก็คือรู้เลยนะครับว่าใช้ดวงกับตู้นี้หมดแล้วนะ โอ้ยไม่ออก ข้ามไป ข้ามเลย ก็ฟ้าล้วนนะครับ มาตู้ทองเรามีสุ่มได้สามสิบโลนะครับ ไป คือตู้พวกนี้ผมชอบสุ่มทีละสิบนะ เพราะไม่อยากสุ่มเป็นเศษเท่าไหร่นะครับ เผื่อสุ่มทีละสิบมันจะออกห้าดาวมาสักสองชิ้นอะไรเงี้ย นะ เออแต่ไม่ออกไง <laughs> โอ้ยได้เศษชิ้นส่วนมา ไป คือ ดวงวันนี้นี่ เราจะสุ่มได้ทองไหมครับ โอ้โห ก็ก็คงไม่ได้นะ นี่เราต้องคิดในแง่ดีนะครับ ที่มันยังไม่ออก โอ้โห ออกเหมือนเดิมเลยไหมเนี่ย ที่มันยังไม่ออกทองในตู้นี้ เพราะว่าจะไปออกทองในตู้ชุดว่ายน้ำไงนะครับ อ่า เราต้องมา สละดวงเกลือทิ้งให้หมดนะครับ นี่สละความเกลือออกไป ออกไปเลยนะครับ ความเกลือ ไปแล้วนะฮะ โอเค เราได้ ละทิ้งความเกลือไปกับตู้นิวเคลียสสีทองและสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆผมก็อยากเปิดตู้เนเมซิสเหมือนกันนะ แต่ว่า ยังไง costume ก็ต้องมาก่อนนะครับ เน้นสวยงามนะ ไม่เน้นใช้งาน โอเค เรามาเข้าหน้ากิจกรรมกันดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวลูกผมยืนตากฝน เดี๋ยวไปหลบไปหลบร่มก่อนลูก หลบร่มก่อน หลบร่มก่อน โอเค มา เข้าไปสุ่มกันต่อ มาที่หน้าตู้กระชับปองกันแล้วนะครับ การอื่นเราก็ต้องไปซื้อเหรียญกันก่อนนะ นี่ไปซื้อที่ร้านค้าเลยนะครับ อย่า อย่าระวังอย่าซื้อผิดเหรียญนะ คือหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับเนี่ย นี่ต้องซื้ออันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะซื้อมาสักสิบอันก่อนนะครับ แล้วก็เปิดทีละเหรียญนะ ไป มาแล้วสิบเหรียญ คือออกตั้งแต่สิบเหรียญเลยได้ไหม จะได้ไม่ต้องลงทุนมากนะครับ มา มาเลย โอ้ย โอ้โห สีฟ้าอะไรกันครับเนี่ย มา สีม่วง มันไล่ระดับไง ต่อไปก็ต้องสีทองถูกไหม เอาสีม่วงมาเบิล โอ้โห ทองดิ ไม่ใช่ละ ไอ้ทองไม่ออกเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไง ผมไม่นะ ผมไม่อยากล้างตู้ ทองสิ ไอ้ทองไม่ออกเลยอะ จริงปะเนี่ย สิบลูกทองจะไม่ออกเลยเหรอ ผมว่ามันเริ่มจะไม่ดีแล้ว ทองอยู่ไหนอ่ะ ทองแล้วล่ะ มันต้องทองแล้ว มันต้องทองแล้วไหม สิบลูกไม่ออกทองเลย เป็นไปได้ยังไง มาแล้วครับทอง ได้เศษไง โอ้โห มันมีสปอยอยู่ด้านซ้ายนะครับ อ่า เกลือไปเรียบร้อย จะต้องโดนอีกสิบนะครับ ขอซื้อทีละสิบพอนะ เพราะว่า อยากประหยัดงบนะ เผื่อเหลือจะได้ไปเปิดเนมิซิสนะครับ ไป วันนี้ผมแบบผมเป็นสายฟรีไง โอ้โห ดองมาตั้งนานนะ นิวเคลียสดำเนี่ย ไม่ใช่นิวเคลียสดำ เรียกผิดตลอดเลย ต้องคริสตัลดำนะครับ นิวเคลียสมันต้องไอ้ลูกนี้ไว้สุ่ม ไป โอ้โห มันไม่ออก มันยังไม่ออก สีทองนี้ก็ใช่ว่าจะดีใจนะครับ <laughs> นี่มันทองปลอมปะเนี่ย โอ้โห คือทองก็ก็ทองอย่างอื่นก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องมาแล้วนะเศษแขนเนี่ย แขนยังมาไม่เลิก โอ้โห มารัวๆกับเศษแขน ผมต้องล้างตู้จริงไหมเนี่ย ไม่เอานะ ไม่เอาเด้อ คือสิบลูกจะได้ทองแค่อันเดียวจริงๆเหรอ ผมว่ามันจะเกลือเกินไปละ ผมว่าลูกนี้แหละได้แล้ว มันต้องได้แล้วลูกนี้ ใช่ไหม ได้ไป โอ้โห ผ่านไปแล้วครับ ยี่สิบห้าโล รวมมันเก่า ได้ทองมาสองอัน หรือสามอะ สาม สี่ สี่อันแล้วนะครับ มา โอ้ยพอแล้วได้ไหมเอ่ย พอเถอะ พอเถอะนะ ไป โอ้ยยังไม่มา มาเถอะ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำให้ต้องล้างตู้ มา เศษแขนอีกแล้ว โอ้ ผมเห็นคนอื่นสุ่มนี่ออกไวกันจัง ได้นิวเคลียส นี่ไง มันสปอยอยู่ด้านซ้ายนะครับ เฮ้ย แต่ว่ามันเริ่มทองออกอย่างอื่นแล้วใช่ไหม นอกจากแขนเนี่ย แสดงว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะมาแล้ว ชุดว่ายน้ำใกล้จะมาแล้วนะครับ เอ้ย มันต้องมาแล้วเปล่า ทำไมยังไม่มา ต้องมาแล้วสิ มาเถอะ ทำไมเจ้าจึงไม่มา แขนกลอีกแล้ว มาทำไมเหอายบ้านนะ โอ้โห เท่าไหร่แล้วเนี่ย เยอะแล้วนะ ซื้ออีก โอ้โห อ่ะ คือมัน มันซื้อได้เก้าสิบสี่นะครับ เพราะมันแจกห้ารวมเป็นเก้าสิบเก้านะ ไอเหรียญเนี้ย เพราะว่าล้างตู้ก็คือเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากไปถึงเก้าสิบเก้านะ มาได้ไหม ขอเลยได้ไหมอะ โอ้โห ยังไม่มาอีก รอบนี้ยังไม่มารอบหน้าผมเปิดทีละสิบแล้ว ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห สีฟ้า อะไรกันครับเนี่ย ทองไม่ออกเลยครับ ฟ้ารัวๆ นิวเคลียส ไม่ใช่ แขนกล อีกสองลูกจะไปสุ่มทีละสิบแล้วนะ ยัง ยังไม่ออกอีก ยังไม่ออกอีก ไม่ไหวแล้ว มันต้องสุ่มทีละสิบแล้วครับ จังหวะเนี้ย มา มากันเลยครับ สุ่มทีละสิบ แอนิเมชันมันจะเหมือนสุ่มทีละหนึ่งไหมอะ คือมันทองแต่ว่ามันมันเกลือไง โอ้โห ได้ โอ้โห กรอบแชทนะครับ คือแบบ โอ้ยอยากได้ชุดอ่ะ <laughs> ดูชุดน้องนี่ เนี่ย ชุดน่ารักมากนะครับ โอ้โห เอาไม่ใช่ ชุดไปไหนแล้วอะ นี่นี่ชุด คือแบบสวยงามมาก ปรับสีได้ โอ้โห อยากได้มาก ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วไหม สุ่มทีละสิบก็ไม่มากลับไปสุ่มทีละหนึ่งดีกว่านะครับ จะหมดแล้วนะ ล้างตู้เลยวะเนี่ย อย่าทำร้ายสายฟรีสิ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ชุดว่ายน้ำไม่ออก มาสักที มาเถอะ แขนกลอีกแล้ว มาให้หมดเลยไหมแขนกล อื้อหือ ไม่น่าพูดเลย มารัวๆ มาติดๆกันอย่างนี้ โอ้โห คือของรางวัลเริ่ม เริ่มหมดไปแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห ผม ผมจะล้างตู้แล้วนะครับ แขนกลก็ยังมา ยังมาอย่างต่อเนื่อง เขายังมาอย่างต่อเนื่อง แต่เขาพักไปก่อน ให้สีฟ้าออกมา และจากนั้นก็ครับ ได้ โอ้โห อุตส่าห์ดีใจไม่ใช่แขนกล โอ้ย ได้ เอ แมทริกมา อ้าว หมดแล้วเหรอ โอ้โห ผมว่าต้องล้างตู้แหละ ผมว่าผมล้างตู้แน่เลย คือไม่อยากล้างตู้เลยนะครับ อยากเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะ ขอ ขอสิบโลนี้ ขอเลยได้ไหม ขอชุดได้ไหม กดผิด อ้าวหายเลย ออกออกมาล้างดวงก่อน นี่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่ มา อือหือ เกลืออยู่ดี โอ้ยนิวเคลียสทอง นิวเคลียสออกนิวเคลียสแดงได้ไหม โอ้โห นิวเคลียสแดงไม่ออก ออกแมทริกแดง ผมว่าล้างตู้ชัวร์จังหวะนี้ แขนโกนอีกแล้ว ผมคงอดเปิดเดเมซิสแล้วล่ะ ผมจะเริ่ม มันจะเริ่มลามมาแถวสองแล้วนะฮะ จังหวะนี้ก็ ผมว่าล้างตัวละ อืม ไปเลย อ้าว อะไรอะ แสดงว่ายังไม่อยากให้ล้างตู้ เอาแค่นี้ก่อน โอ้โห คือสุ่มจาก เก้าพัน เหลือพันเดียวแล้วนะครับเนี่ย มาแล้วเถอะ ต้องมาแล้วอ่ะ ทำไมทำร้ายสายฟรีจังเลย ยังไม่ออกเลย อะไรอ่ะ นิวเคลียสแดง คือสุ่มจนสีฟ้ามันเหลืออันเดียวแล้วอ่ะ เหลือแต่ตังค์แล้วอ่ะนะครับ ก็เลยออกมาให้เลย นี่ไงไปจิ้ม โอ้โห ลองจิ้มชุดนะ ไม่ จิ้มกรอบเผื่อออก ไม่ออก <laughs> ไม่ออกแขนกล คือแขนกลเหลือสามอันแล้วอ่ะ ออกมาให้หมดเลยไหม จะได้ไปคราฟเลย <laughs> คือล้างตู้ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ยังไม่ออกเลย ทุกคน คือ คือแบบ คือเพชรจะหมดแล้วนะ มันจะหมดแล้วนะ มันจะหมดแล้วนะเนี่ย พอ พอ แค่นี้พอ มันจะหมดแล้วนะ แขนกลอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจัง คือปกติผมสุ่มกาชานี่คือดวงดีมากเลยนะ ทำไมมาเกมนี้มันเกลือจังเลยเนี่ย มาให้หมดเลยแขนกลน่ะ นี่ไง หมดล้างตู้นะครับ บอกเลย โอ้โห ไม่ออกจริงปะเนี่ย อีกห้าลูก อีกห้าลูกชุดไม่ออกนี่ผมอดแล้วปะเนี่ย ผมฟาร์ม ฟาร์มจะไม่รู้จะฟาร์มไงแล้วนะเพชร โอ้โห ล้างตู้ครับ ล้างตู้ ออกมาแต่ โอ้โห ทุกคน คือล้างตู้แล้วอะ มันเหลือแต่แถวบนแล้วอะ ผมว่าไหนๆแล้วก็ ไปฟาร์มมาให้มันครบเลยไหม งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับ ครับก็กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับเหรียญทั้งห้าเหรียญที่พร้อมจะล้างตู้แล้วนะครับผม คือจากนี้แล้วก็ไม่ต้องสุ่มทีละลูกแล้ว เพราะมันเหลือแค่ห้านะครับ ไปเลยไหม มา ล้างตู้ทองล้วนนะครับ แหม โอ้ คือได้นี่ไม่ได้ดีใจเลยนะครับ โอ้โห แล้วออกเกือบสุดท้ายด้วยนะ ดูดิ ของดีออกเกือบสุดท้ายเลยอ่ะ โอ้โห เกลือมากนะครับ อันนี้ได้สุดท้ายถูกไหม คือแบบตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะล้างตู้เลยนะครับ แต่แต่คือมันก็ล้างไปแล้วอะ หมดเกลี้ยงนะครับบอกเลย <laughs> หมดนะทั้งตู้ โอ้โห ออกมาเกือบสุดท้าย คือเกลือจัดๆนะครับ เกลือมาก ใครที่เน้นเน้นเก่งนี่ข้ามไปเลยนะครับ พวกคอสตูมเนี่ย ไม่คุ้มนะครับ แต่คือผมไม่ได้ไม่เน้นโหดนะ ผมเน้นสวยงามนะครับ เรามาดูชุดของน้องกันดีกว่านะครับ แหม ได้มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนนี่ด้วย ได้รูปโปรไฟล์มาก็ก็ใช้เลยนะครับ นี่ได้กรอบ ใช้ไป รูปโปรไฟล์ใช้เลยนะฮะ ได้มาต้องใช้ แหม ไปไหนละชุดอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่ มา มาใส่ชุดกันนะครับ นี่อันนี้ใช่ไหม แต่ผมไม่ไม่ชอบใส่แว่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถอดนะไม่ใส่ มา นี่ โอ้โห น่ารักสุดๆนะครับ บอกเลย จังหวะนี้ต้องเปลี่ยนสีแล้ว บอกเลยว่าผมฟาร์ม ฟาร์มเพชรมาพร้อมเปลี่ยนสีด้วยนะครับ มาเลย เอาเอาตรงนี้ก่อน แล้วก็ อันนี้ไป จัดไป เรียบร้อย น่ารักนะครับ ไปเลย มา ได้มาแล้วนะครับผม นี่ ลูกสาวผมใส่ชุดว่ายน้ำแล้ว น่ารักมากนะครับ โอ้โห สุดยอด คือแบบ น่ารักสุดๆ นี่ โอ้โห คือดีเทลชุดทำออกมาได้น่ารักมากนะครับ บอกเลย สวยครับสวย เดี๋ยวลงไปว่ายน้ำกันดีกว่านะ ไป ชึบ นี่ เอาเอาอ๋อโทษทีครับ ผมลืมถอด เดี๋ยวเราไปปิด ปิดอันนี้ก่อน ตรงไหนนะ นี่ ปิดน้องเมอร์ลินก่อนนะครับ โอเค ว่ายน้ำกันเลย นี่โดดน้ำ นี่ท่าฟรีสไตล์ น่ารักนะครับ ทำไมเอาหน้าจมอย่างนั้นล่ะลูก ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเปิดกาชาตู้ชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นตู้กิจกรรมแรกของเซิร์ฟ global เลยนะครับผม ผลออกมาก็คือแบบล้างตู้นะครับ <laughs> คือเกลือสุดๆเลยนะ ใครที่แบบเป็นสาย costume นี่ห้ามพลาดเลยนะครับ คือชุดน้องเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักสุดๆนะ นี่น่ารักมากนะครับผม แต่ถ้าใครแบบเน้นโหดคือแบบข้ามไปได้เลยนะ คือไม่คุ้มแน่นอนนะครับ กว่าจะได้นี่แบบแทบล้างตู้อุ้ยค้างค้าง โอเค นั้นสำหรับวันนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันนะครับ ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นั้นก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย